แห่จับตามองความสัมพันธ์ทู สิราษฎร์ หญิง อาณดา หลังมีภาพไปงานอาร์ต เป็นหนุ่มฮอตชั่วข้ามคืนค่ะสำหรับหนุ่มทู สิราษฎร์ที่หลายคนรู้จักกันมากในภาพยนตร์เรื่องโฟร์คิงอาชีวะยุค 90 ที่ในตอนนี้กำลังเป็นที่โด่งดังในหมู่วัย และเป็นที่ทราบกันดีว่าหนุ่มทูนั้นโสดมาพักใหญ่แล้ว และล่าสุดก็ถูกจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ ที่ในตอนนี้กำลังมีความรักครั้งใหม่อยู่หรือไม่ เมื่อล่าสุดทางด้านหนุ่มทูได้โพสต์ภาพบนอินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพงานอาร์ตให้แฟนๆนั้นได้รับชม แต่ก็ทำเอาหลายคนโฟกัสค่ะ ที่การถ่ายคู่กับหญิงอนันดาทำเอาหลายคนสงสัยว่าเป็นแฟนกันจริงหรือไม่ ถ้าหากใช่จริงๆก็ทำเอาสาวๆนั้นอกหักกันเพียบค่ะ